วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่า ไม่มีเวลาที่จะทำให้ดูเป็นคลิปวิดีโอยาวๆนะครับ เพราะว่า งานเยอะนะครับ ก็ แบตลักษณะเนี้ยผมทำมาหลายลูกแล้วล่ะ คือว่า มันจะ ผสมไปกับการเปลี่ยนกรดด้วยนะครับ ก็ผมจะมาเล่าให้ฟัง แบตลูกนี้เดิมมาเนี่ยอยู่ที่ 390 cca นะครับ กรดจืด เล็กน้อยนะครับ ก็ชาร์จด้วยเครื่องพวกนี้ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ จนค่ากรดกลับมานะครับ แต่ว่า ค่า CCA มัน เพิ่มขึ้นมาแค่ 5 นะครับแค่ 5 ซึ่งน้ำเนี่ยดำนะครับดำม่วงเลยแหละดำม่วง ซึ่งถ้าคนทำแบต ยี่ห้อนี้บ่อยๆเนี่ยจะต้อง เห็นจะต้องเจอบ่อยๆนะครับว่า น้ำเนี่ยมันดำออกเขียวนะครับ ผมก็จะได้ทำการ ปรับกรด ด้วยลูกบอลเนี่ยไปช่องละไอ้ลูกบอลเบอร์อะไรเนี่ย ลูกบอลเบอร์7นะครับ ลูกบอลเบอร์7เนี่ยไปช่องละ1ลูกบอลนะครับ แล้วก็ นวดไว้อีก1คืนนะครับ ก็ค่าน้ำกรดก็ กลับมานะครับ ที่ 1,250 นะครับ ก็ วัดค่า CCA แล้วนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ 480 490 นะครับ ซึ่งตอนที่เราปรับกรดไป1รอบแล้วเนี่ย น้ำในช่องเนี้ยที่มันดำมากนะดำสนิทเลยเนี่ย ก็จางลงนะครับ ก็จางลงจนไฟฉายเนี่ย สามารถส่องผ่านได้เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย ก็ พอค่ากรดหลังจากที่ปรับกรดแล้วเนี่ย แล้วนวดจนค่ากรดกลับมาเนี่ยก็ได้ประมาณ 480 490 CCA นะครับ ผมก็เลย ไปค่อยๆตะแคงนะครับ ฟังให้ดีนะครับ การเทหรือเปลี่ยนกรดเนี่ยจะต้องค่อยๆตะแคงออกนะครับ ตะแคงด้านนี้นะครับ อย่าให้ขั้วแบต2ขั้วเนี้ย สัมผัสกับน้ำกรดนะครับ ไม่งั้นมันจะดำนะครับ จะดำไหมนะครับ ค่อยๆตะแคงออกไม่ให้ ฟ่อมฟึบเลยนะครับ ค่อยๆตะแคงออกเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ เศษตะกอนข้างล่างที่สามารถนำกระแสไฟได้เนี่ย มันจะขึ้นมานะครับ ขึ้นมา อยู่ที่แผ่นธาตุด้านล่างนะครับทำให้มันช็อตนะครับทำให้เซลล์ช็อตได้นะครับ ให้ค่อยๆตะแคงออกจนหมดนะครับ แล้วผมก็ ใส่กรด 1,250 ลงไปใหม่เนี่ยกรดที่ผมเก็บไว้เนี่ยครับ จนมันตกตะกอนเนี่ย ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 1,250 หมดแล้วล่ะ ประมาณนี้นะครับ ผมเอาแค่นี้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำไม่ดำแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่า ปรับกรดไปหนึ่งรอบนี่ก็ทำให้ น้ำไม่ดำนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนกรดอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็น้ำก็เริ่มใสขึ้นนะครับ แล้วก็ นวดไปอีก สักครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้น้ำกรดที่ผมเปลี่ยนใหม่นะซึมซับเข้าแผ่นธาตุ ได้ดีที่สุดนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวดู ผมจะวัดค่า CCA ให้ดูนะครับ จากเดิมเนี่ย 390 CCA นะครับ เราก็ ชาร์จยังไงก็ได้แค่ 395 CCA นะครับCCA ไม่เด้งเลยนะครับ ก็เลยปรับกรดไปหนึ่งรอบ แล้วก็เปลี่ยนกรดอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ได้ 550 CCA นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากสมาชิกใหม่ ลองเอาไป ประยุกต์ใช้ประยุกต์ทำกันนะครับว่า สำหรับการเปลี่ยนกรดเนี่ย ถ้ากรดมันไม่ดี กรดมัน ขุ่นมากหรืออะไรเนี่ย ชาร์จให้มันกลับมาก่อนนะครับ ชาร์จให้มันได้ 1,250 ก่อน แล้วเทออกหรือฟั่มออกเนี่ย แล้วเปลี่ยนกรดใหม่เนี่ย ในหลาย ๆ ครั้งที่ผมทำเนี่ย ค่า CCA พุ่งพรวดเลยนะครับ ก็เอาไปลองทำกันดู วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ได้มาทำให้ดูเพราะว่า เนื่องด้วยงานเยอะนะครับ ก็ไม่มีเวลาที่ว่า จะมาอัดคลิปวิธีการทำให้ดูนะครับ ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนๆสมาชิกนะครับ คนไหนเชื่อก็เชื่อนะครับ คนไหนไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านไปได้เลย หรือบล็อกผมไปได้เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ คลิปนี้ผมว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ test load ให้ดูนะครับ เพราะว่าแบต รุ่นนี้นะครับ ช็อตเก่งมากนะครับ เซลล์ช็อตเก่งมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ test load ให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่ว่าจะตั้งขายนะครับ แต่ไม่ต้องตั้งขายหรอกเพราะว่ามีลูกค้าจองอยู่แล้วล่ะ ตอนนี้ผมหาแบตขายไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยมีลูกค้าจองเยอะนะครับทำปุ๊บก็ออกขายได้เลย เดี๋ยวผมจะ test load ให้ดูนะครับ การดึงโหลดแต่ละครั้งเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ80 แอมป์ถึง 100 แอมป์นะครับ จะดึงโหลดเด้งขึ้นเท่าไหร่นะอยู่ที่คุณภาพของแบตนะครับ เห็นไหมฮะ แดงแล้วนะครับ ยังตกไม่ถึง 10 โวลต์นะครับ โอเค จบนะครับ เดี๋ยวผมวัดค่า CCA ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทสแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าไม่มีช่องใดช็อตนะครับ เพราะว่าตอนชาร์จเนี่ยปฏิกิริยาเท่ากันทุกช่องนะครับ โอเค ยังอยู่ 550 cca อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ร่วงนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะสมบูรณ์ได้ที่สุดเท่านี้แล้วครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็ มาเฉลยเคล็ดไม่ลับให้ สมาชิก ฟังหรือชมกันนะครับ ก็ เอาไปใช้หน้างานได้นะครับ บางลูกก็ได้บางลูกก็ไม่ได้ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่า ก็ไม่มีใครทำแบตเตอรี่ได้ทุกลูกนะครับ ซึ่งผมทำให้ดูมาหลายคลิปแล้ว แล้วก็เล่าให้ฟังมาหลายคลิปแล้วเนี่ย ก็ไม่มีน้ำยาเคมีในการช่วยฟื้นฟูเจือปนเลยนะครับ เพราะว่า ใช้แล้วไม่ได้ผลนะครับ หรือ ถึงแม้ว่าจะได้ผลบ้างในบางลูก แต่ก็ไม่ชัดเจนนะครับว่า มัน น้ำยาเคมีมันเป็นตัวช่วย ส่วนเยอะนะครับ เพราะว่า ไม่ใช้น้ำยาเคมีผมก็ทำแบตได้นะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ แผ่นธาตุภายในนะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณในการ ใช้เงินซื้อด้วยนะครับ ว่าอันไหนควรที่จะซื้ออันไหนควรที่ไม่ต้องซื้อนะครับ เพราะว่า ผมก็ทำให้ดูกันเห็นสมาชิกคนอื่นก็ทำให้ดูกันเห็นนะครับ ว่าการทำแบตไม่ต้องใช้น้ำยาเคมีนะครับ อยู่ที่วิธีการทำแล้วก็ ความสมบูรณ์ภายในของแบตเตอรี่นะครับ โอเค คลิปนี้จบแล้วสวัสดีครับ